大家好，欢迎光临大家来学汉语跟老师ปูเป้นะคะวันนี้老师จะมาสอนภาษาจีนนะคะ หนังสือที่เราจะใช้สอนนะคะคือหนังสือเหมยฮวาชูค่ะเนื้อหาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในคลิปนะคะ
บทที่สอง第二课ชื่อเรื่องว่า他们俩完全不一样พวกเขาสองคนไม่เหมือนกันเอาละค่ะเด็กๆเรามาดูเชิงสือกันก่อนนะคะเชิงสือแปลว่าคำศัพท์ค่ะคำศัพท์คำที่หนึ่งค่ะคำว่า他们他们แปลว่าพวกเขาทาตัวนี้นะคะใช้สื่อถึงเขาที่เป็นผู้หญิงนะคะต่อมาค่ะ他们他们ตัวนี้นะคะใช้สื่อถึงเขาที่เป็นผู้ชายนะคะต่อมาค่ะคำว่าปู้อีย่างปู้อีย่างแปลว่าไม่เหมือนกันนะคะปู้คำเดียวนะคะแปลว่าไม่นะคะส่วนคำว่าอีย่างนะคะแปลว่าเหมือนกันนะคะพอเอาปู้อีย่างมารวมกันนะคะจึงแปลว่าไม่เหมือนกันหรือแตกต่างกันนั่นเองนะคะต่อมาค่ะคำว่าหวานเฉียนหวานเฉียนนะคะแปลว่าทั้งหมดหรือสมบูรณ์หรือทั้งสิ้นนั่นเองนะคะแต่วันนี้นะคะเนื้อหาหลักๆของเรานะคะไม่ได้อยู่ที่คำศัพท์ค่ะแต่จะเป็น语法นะคะ语法แปลว่าไวยากรณ์นะคะเอาละค่ะไวยากรณ์คำแรกของเรานะคะคำว่าจิ้วนะคะจิ้วแปลว่าก็นะคะซึ่งเราจะพบในภาษาจีนบ่อยมากๆเลยนะคะเด็กๆมีวิธีการใช้หลายรูปแบบนะคะเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะเอาละค่ะเรามาดูนะคะการใช้นะคะตัวแรกกันเลยนะคะนะคะใช้แสดงประโยคยืนยันนะคะเช่น他就在这里他就在这里ประโยคนี้นะคะแปลว่าเขาก็อยู่ที่นี่นะคะ他แปลว่าเขานะคะจิ้วแปลว่าก็ใจแปลว่าอยู่เจอหลี่คือที่นี่นะคะ他就在这里ประโยคนี้จึงแปลว่าเขาก็อยู่ที่นี่นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ学校就在这里学校就在这里ประโยคนี้นะคะ แปลว่า โรงเรียนก็อยู่ที่นี่นะคะคำว่า学校นะคะ แปลว่า โรงเรียนนะคะ
มาดูวิธีการใช้แบบที่2นะคะ จิ้วนะคะใช้แสดงความหมายเหมือนกันนะคะ แปลว่า เหลือแค่ หรือมีเพียงนะคะ เช่นนะคะ昨天就他没去昨天就他没去นะคะ ประโยคนี้นะคะ แปลว่า เมื่อวานมีเพียงเขาที่ไม่ได้ไปนะคะคำว่าจัวเทียนนะคะ แปลว่าเมื่อวานนะคะ จิ้วแปลว่าก็นะคะ ทาเขานะคะเหมยไม่นะคะชี่แปลว่าไปนะคะ ประโยคนี้นะคะ จึงแปลว่าเมื่อวานมีเพียงเขาที่ไม่ได้ไป
การใช้แบบที่3ค่ะ จิ้วนะคะ ใช้แสดงผลลัพธ์ของประโยคหลังที่ต่อเนื่องจากประโยคแรกนะคะ ใช้คำเชื่อมนะคะ อีจุดจุดจุดจิ้วจุดจุดจุดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ我一听就明白了我一听就明白了ประโยคนี้นะคะ แปลว่า ฉันฟังก็เข้าใจเลยนะคะ我一听นะคะ ทิ้งนะคะ แปลว่าฟังนะคะ明白แปลว่าเข้าใจนะคะ我一听就明白了ประโยคนี้นะคะ จึงแปลว่าฉันฟังก็เข้าใจเลยนะคะ ต่อมาค่ะ การใช้แบบที่4นะคะ จิ้วนะคะ ใช้แสดงความหมายเกี่ยวกับเวลาที่เรารู้สึกว่ามันเร็วกว่าที่คิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ我六点就到学校了我六点就到学校了ประโยคนี้นะคะ แปลว่า6โมงฉันก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ六点นะคะ แปลว่า6โมงนะคะเต้านะคะ แปลว่าถึงนะคะ学校นะคะ แปลว่าโรงเรียนนะคะเลอนะคะ แปลว่าแล้วนะคะ我六点就到学校了ประโยคนี้นะคะ จึงแปลว่า6โมงฉันก็ถึงโรงเรียนแล้วนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเด็กๆเป็นไงบ้างคะกับประโยคคำว่าจิ้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลองกลับไปฝึกฝนนะคะ การใช้ไวยากรณ์คำว่าจิ้วนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับเนื้อหาที่เรียนไป สนุกกันไหมเอ่ย เดี๋ยวครั้งหน้านะคะจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรนะคะ เราซื้อฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้เหล่าซื้อต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใจเจียนค่ะ บ๊ายบายค่ะ